พายุน้อยหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเตรียมขึ้นฝั่งวันนี้ฝนกระหน่ำไทยหลายพื้นที่และมีโอกาสตกข้ามคืนและอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบเก้าถึงสาม มิถุนายนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมครับ มาติดตามข่าวสารสภาพอากาศกันต่อครับสำหรับพี่น้องชาวไร่ชาวนาที่กำลังรอหว่านข้าวณขณะนี้ครับ ก็ต้องมาอัปเดตข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับว่าในช่วงเวลาใดครับที่จะเหมาะสมในการหว่านข้าวหรือการทำการเกษตรหลังจากนี้นะครับ เอาไปเป็นข้อมูลก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ก็มีข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ ในวันนี้ครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม แม้ว่าการแจ้งเตือนของกรมอุตุนั้นจะสิ้นสุดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในเรื่องของฝนตกหนักในช่วงที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามครับ ปัจจัยฝนแรงในวันนี้นะครับ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมหลายพื้นที่ยังคงเจอฝนจัดหนักอยู่นะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนและด้านตะวันออกของภาคบริเวณภาคกลางด้านตะวันตกรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกทางด้านชายฝั่งนะครับ รวมถึงภาคใต้ฝั่งอันดามัน ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกสะสมไปอีกครับ จากวันนี้ไปอีก หนึ่งถึงสาม วันครับพี่น้องโดยเฉพาะในวันนี้ครับฝนยังกระหน่ำแรงได้อีกครับ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ก็เนื่องมาจากการเหนี่ยวนำของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าพายุน้อยนะครับทางด้านอ่าวเบงกอลตอนบนที่กำลังจะเคลื่อนขึ้นฝั่งทางด้านบังคลาเทศแล้วก็เมียนมาครับ ถึงแม้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าพายุฝนลูกนี้ครับไม่ได้เข้าสู่ประเทศไทยโดยตรง แต่บ้านเรานั้นก็จะได้รับอิทธิพลอย่างหนักนะครับก็คือมรสุมแรงขึ้นทำให้ฝนกระหน่ำหลายพื้นที่ครับ แล้วก็มีโอกาสตกแช่ข้ามคืนได้ครับในช่วงรอยต่อของวันนี้และพรุ่งนี้ครับ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤษภาคมครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกนะครับต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนสะสมแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันไปด้วยครับ แล้วก็ในช่วงต่อมาครับในช่วงของต้นเดือนมิถุนายน หนึ่งถึงหก มิถุนายนครับหลายพื้นที่จะมีฝนลดลง แต่ก็จะมีฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับโดยเฉพาะทางด้านรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับ ถึงแม้ว่าพี่น้องหลายท่านณตอนนี้ยังไม่ได้หว่านข้าวครับ รอหว่านข้าวช่วงหมดฝนไปแต่อย่างไรก็ตามครับฝนหมดแต่น้ำก็ยังท่วมขังนาครับพี่น้อง ก็น่าจะลำบากในการหว่านข้าวนะครับก็ต้องวางแผนกันใหม่นะครับเพราะว่า หลังจากที่ฝนเบาบางลงนะครับในช่วง หนึ่งถึงหก มิถุนายน ก็พบว่าในช่วงต่อมาครับเจ็ดเป็นต้นไปครับ จนถึง สิบเอ็ด มิถุนายนจะมีฝนกลับมาหนักอีกครั้งครับและก็การตกกระจายของฝนก็ยังคงมากอยู่ครับพี่น้อง และข้อมูลของฝนทิ้งช่วงนะครับพบว่าจะมาในช่วงมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม จะเป็นช่วงใดก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องชาวเกษตรกรพี่น้องชาวนาครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึงสามมิถุนายนครับ สำหรับวันนี้ครับแล้วก็พรุ่งนี้ครับยี่สิบเก้า สามสิบพฤษภาคม หลายพื้นที่ของประเทศไทยนะครับยังคงมีฝนตกหนักได้บางแห่งโดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับบริเวณภาคเหนือเนื่องจากแนวร่องมรสุมกำลังอ่อนได้เลื่อนขึ้นไปพาดผ่านอยู่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนและก็ทางด้านประเทศลาวนะครับสำหรับบริเวณภาคใต้นะครับจะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันภาคใต้รวมถึงบริเวณอ่าวไทยนะครับ ด้วยกำลังปานกลางโดยทางด้านทะเลอันดามันตอนบนครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร บริเวณทะเลอันดามันตอนล่างครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนอ่าวไทยครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนในช่วงต่อมาครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมจนถึงช่วงวันที่สามมิถุนายนครับในช่วงหยุดยาวนี้ประเทศไทยหลายพื้นที่ฝนจะลดลงนะครับแต่ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนักได้บางแห่งครับจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ยังพัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันประเทศไทยนะครับรวมถึงบริเวณอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลงประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำครับปกคลุมอยู่ทางด้านเวียดนามตอนบนสำหรับทะเลอันดามันตอนบนครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรทะเลอันดามันตอนล่างครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยนะครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับจากข้อมูลของกรมอุตุในขณะนี้มีการอัปเดตในเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าพายุน้อยนะครับทางด้านทะเลจีนใต้บริเวณของเวียดนามตอนบนแล้วนะครับ หากมีการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลหรือว่ามีการทวีกำลังเกิดขึ้นก็น่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแรกของปีก็ว่าได้ครับ ในฝั่งของทะเลจีนใต้เราก็มาลุ้นกันต่อครับว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จะส่งผลกระทบกับประเทศไทยมากน้อยเพียงใดครับทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับยี่สิบเก้าพฤษภาคมครับโดยในวันนี้ครับบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยก็จะได้รับอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่กำลังจะเคลื่อนขึ้นฝั่งทางด้านเมียนมาแล้วก็บังคลาเทศนะครับ โดยบริเวณภาคเหนือวันนี้มีลุ้นฝนได้ทั่วทั้งภูมิภาคหลายพื้นที่เป็นฝนตกหนักนะครับ แต่พื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดงที่ต้องเฝ้าระวังที่สุดในวันนี้คือบริเวณภาคอีสานครับโดยเฉพาะทางด้านตะวันออกของภาค และก็บริเวณภาคอีสานนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนหนักได้ทั่วทั้งภูมิภาคนะครับ บริเวณภาคกลางครับมีโอกาสลุ้นชุกได้ในบางพื้นที่โดยเฉพาะทางด้านตะวันตกและตอนบนของภาค ส่วนบริเวณภาคตะวันออกครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นชุกได้ทั่วทั้งภูมิภาคนะครับเป็นฝนหนักๆทางด้านชายฝั่งเป็นหลักซึ่งเป็นทางด้านมรสุมพาดผ่านนะครับส่วนบริเวณภาคใต้ครับเน้นชุกทางด้านตะวันตกเป็นหลักมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักบางแห่งนะครับบางพื้นที่มีฝนตกหนักมากทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องทั่วทั้งภูมิภาคนะครับตั้งแต่ทางด้านจังหวัดเลย หนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬอุดรธานีสกลนคร นครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับ ย้ำนะครับพื้นที่ด้านตะวันออกของภาคนะครับวันนี้มีโอกาสเสี่ยงฝนชุกๆเลยนะครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับวันนี้บริเวณภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งได้นะครับทางด้านจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีอุทัยธานีชัยนาท สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยา รวมทั้งทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้ครับบริเวณภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักบางแห่งครับแจ้งเตือนครับตั้งแต่บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้อยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีลุ้นครับทางด้านจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชุมพรครับก็ต้องบอกว่าบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกหลังจากนี้ไปครับก็ไม่ใช่ฤดูของ ฝนตกชุกตกหนักนะครับแต่จะเป็นทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกเพราะว่าเป็นด้านรับมรสุมเป็นหลักครับ ซึ่งก็เป็นปกติประจำทุกปีครับพี่น้องเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติครับ ในลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักบางแห่งครับทางด้านจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตครับ โดยอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสตั้งแต่บริเวณจังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ส่วนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับ สวัสดีครับ